ชื่อแล้ว
ไม่ได้มา ไม่ได้มาบ่อยๆ ต้องเก็บภาพทุกทุกช็อต เก็บทุกช็อต
โอเค ลูกค้าเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ ลูกค้า เดี๋ยวเราไม่ได้คิวลงเรือนะครับ พี่สุมิตา พี่ลำพูน
ค่ะ
โอเค มองมา
เป็นอะไร
โอเค
<laughs> ขอแซงหน่อยนะคะ
แซงแล้วนะคะ
<laughs> เรือกระด้งแล้วเนี่ย เราทำไงเราจะได้ไหม
มีมี
มีใครใช่ไหม จะเข้าถ้ำแล้วทุกคน เข้าถ้ำแล้ว
ทุกคนเขาทำแล้วเงียบนะ
อย่าส่งเสียงนะครับ
ส่งเสียงนะ
อย่าส่งเสียงดัง เดี๋ยวนกตกใจ
เออเขาลอดท้องลอดถ้ำมาเที่ยวเวียดนามซาปา เข้าถ้ำแล้วอุ้ยมองเห็นก้อนหินใหญ่เลยอะข้างล่าง
มีหมื่นก็หมดหมื่น เห็น
จะชนไหม
โอ้นี่น้ำใสใส
อะไรครับ
โอ้ยสาหร่าย
เออใสจริงอ่ะ
อะไร
สาหร่ายนั่นน่ะน้ำใสติ้งเลย
เนี่ยน้ำไม่ได้ลึกครับ
นี่ โอ้ไม่ลึก
เออเข้าถ้ำแล้วพี่น้อง เข้าถ้ำแล้ว
อืม ว้า
สิบเมตรโอ้
ว
ว้าว เออ
ปึ๊บ
เห็นไหมธรรมชาติบ้านเขา
ระวังหัวนะครับผม
ระวังหัวนะ ธรรมชาติบ้านเขาแล
ก้มหน่อยก้มห้น่อย
วเวียดนาม
ป้อง
เฮ้ย
คนตัวสูงพวกนี้
เออเฮ้ยเราไม่ต้องกลัวเราเตี้ย
ไม่ถึงนะเนี่ยเนี่ยตื่นแล้วเนี่ย
เออ ลอดถ้ำลอดถ้ำนะจ๊ะ
โอ้ข้ามไปแล้วค่ะ
มา มาศึกษาดูธรรมชาติบ้านบ้านเมืองประเทศอื่นเขาบ้างนะคะ ลอดช่องแล้วจ้า
เราถ่ายเราได้เร็ว
ลอดช่อง เข้าถ้ำอีกแล้วค่ะเข้าถ้ำอีกแล้ว
เอาทำไปแล้ว
จะเข้าสี่ถ้ำเลยนะครับ
ถ้ำ โอ้โห
สี่ถ้ำ
มีทั้งหมดสี่สิบเก้าถ้ำ
สี่สิบเก้าถ้ำโอ้โห
แต่เราเข้าแค่สี่ถ้ำเอง
เข้าได้แค่สี่ถ้ำเนาะ
แค่นั้นนะครับผมถ้าเข้าครบสี่สิบเก้าถ้ำเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องกลับ
รถ พี่น้องเอ้ยบ่หนาวปานใด เข้าถ้ำเข้าถ้ำ
หัวร้อนใหญ่เลยครับ
เออ
<laughs>
ต่ำแล้วอันนี้ต่ำแล้วจ้ะ
อ่ะพอเหรอ
ต่ำนะครับผม
ต่ำมากเลยถ้ำนี้จ้าพี่น้องต่ำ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 เอา
ลงเลย
เอออย่างนั้น
สบายค่ะ
คุณนายคะ
โอ้โห
ถ่ายคลิปก่อนนะ ลงช่อง YouTube ก่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง บ้านสวนแตน Channel นะคะ วันนี้มาเที่ยวเวียดนามเหนือสปานะคะ พี่น้องเห็นว่านี่ มองมานี่ว่ามันต้นบักหมี่ ว่ามันต้นบักขนุน ที่ใดเด้ถามไก่เพิ่นเพิ่นบอกว่ามันเป็นต้นต้นชานะคะ ใบชานะคะ นี่พี่น้องเห็นบ่ปลูกเป็นแถว เรียงเป็นแถวเป็นเป็นแถวตามภูเขานะคะ เห็นไหมนี่นู่นที่เราเห็นเรานึกว่าเป็นต้นขนุน มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นต้นชา พี่น้องบ้านเขาเป็นล่องเรือตามแม่น้ำ น้ำมันลึกลอดถ้ำหลายถ้ำน้ำก็บ่ลึก มองเห็นสาหร่าย โอ้ คือน้ำซีบ้านเราพี่น้อง โอ้ ผู้ใดเป็นคนอีสานสิรู้เลยว่าน้ำซีคือหยัง ภูเขาธรรมชาติสวยงามมากเลย รอบทริปนี้มาเที่ยวซาปานะคะ สิบหกถึงยี่สิบนะพี่น้อง โอ้ สวยสวยต้นชาเขา ต้นชา โอ้ย เอาใบมันไปหั่นตากใช่ไหมคะ ต้มใช่ไหม เอาใบเอาใบมันไปหั่นตากต้ม
ไม่ต้องไม่ต้องหั่นครับ อันนี้
เป็นใบเลย
ต้มได้เลยใช่ครับ
อ๋อ
ต้มได้เลย
เออ
กิน
เออ รสขมไหม ขมไหม
ไม่ขมไม่ขม
ไม่ขมเนาะ อืม ล่องเรือธรรมชาติบ้านเขานะคะ พี่น้องเวียดนาม เวียดนามเหนือ อ่า รอบที่แล้วนั่งเรือกระด้งนะคะ รอบนี้นั่งเรือแจว หรือว่าเรือพายนะคะ พี่น้อง อ่า มาเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติบ้านเขานะคะ เพื่อที่แบบเอาไปปรับปรุงใส่กับบ้านเจ้าของบางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะไปปรับใช้กับสวนบ้านเราได้ มีดอกบัวแดงนำเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คล้ายๆบ้านเราเนาะ ต้นชาสวยมากเลยค่ะ ชอบมากเลย เป็นแถว พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติบ้านเขา อากาศก็เย็น เย็นเหมือนแบบทางเหนือบ้านเรา ช่วงที่แบบหนาวสุดๆ นะอากาศ สวยงามเลยนะคะ ต้องขอบคุณสำหรับ พี่ใหญ่ใจดี อ่า คุณนายพี่นะคะ ให้น้องติดต้อยห้อยตามมาด้วย สวยค่ะ สวยทุกคน ธรรมชาติบ้านก็สวยงามมากเลย ทุกอาชีพพี่น้อง เรือนี่เพิ่น
สวยจริงๆเลย
เพิ่นมีสองพันลำเพิ่นว่า สองพันลำนี่คือต้องเข้าคิว เข้าคิวเพื่อที่จะ เอ่อ ถึงคิวตัวเองถึงจะได้ออกบาง บางลำ
หนึ่งสอง
อ่า อาจจะ สองวันได้ ได้ ได้คิวหนึ่งครั้ง เออ รายได้ลองสอบถาม เอ่อ ไกด์เพิ่นเบิ่งว่าประมาณ ห้าหกร้อยบาทต่อครั้ง
มารับจ้างแล้วเราหุ่นดีเลย
เนาะ ประมาณนั้นเป็นเหมือนเรือรับจ้างเนาะพี่น้อง เออ เราจะมารับจ้างใช่ไหม อืม เราจะมารับจ้างพายเรือ <chuckles> กล้ามต้องเป็นมัดๆ
หุ่นดีนะ ลดความอ้วน
<laughs> เออ พี่น้องเบิ่งเด้อพู้นน่ะ เห็นบ่คะ ต้น ต้นชาเพิ่นเป็นแถว เพิ่นปลูกริมน้ำ เพิ่นปลูกไว้ริมริมน้ำ
ค่ะไม่พายแล้ว
มีมีดอกอ้อด้วย
ถ่ายรูปไม่พายแล้ว
มีดอกอ้อเหมือนบ้านเราเลยอ่ะ อ๋อ
ไม่พายแล้วถ่ายรูป
โอ้ยนี่สวยนะ โอ้ย โขดหิน ธรรมชาติบ้านเขานะ สวยงามมากเลยพี่น้อง อืม เออ สวย สวย สวย
อืมแต่ละ
เด้อพี่น้อง เบิ่งน้ำใสๆเด้อค่ะเด้อ ที่เห็นเนี่ย ข้างล่างใสๆนี่คือเป็นสาหร่ายนะ โอ้ เป็นสาหร่ายนะ น้ำใสปิ๊ง
เหมือนพายเรือแค่ที่ไหน
จับให้มั่นนะคะ จับให้มั่น โทรศัพท์อย่าให้ร่วง <chuckles> โอ้โห สวยมากเลย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาจะไปลอดถ้ำ โอ้โห คุ้มค่าพี่น้องเอ้ย มาบ้านเขา นี่ สวยงาม มีดอกบัว ดอกบัวสีชมพูด้วย
สดชื่นจังไม่มีควันรถไม่มีควันอะไรทั้งนั้น
สดชื่น อืม
กรุงเทพนี่คน พีเอ็มไม่มีสักเอ็มเลย
น้ำใสติ๊ง พี่น้องเอ้ย สาหร่ายหลาย ธรรมชาติ
เออ
สวยงามค่ะธรรมชาติสวยงาม
ไม่พายเหมือนมันพายเรือแดง
เออ นี่ไง นี่ไง พี่แมว เห็นไหม โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ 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 พุ่น สวย Seen unseen จ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ภูเขาหน้าผาบ้านเขา โอ้ สวยงามมากเลย ธรรมชาติล้วนๆนะคะ โอ้ อ๊าด พี่น้องตรงนี้ลมหนาว
ลมนะบางทีตรงนี้
เมื่อกี้บ่มีลมเลยเนี่ยหุบ
ข้างในก็เย็น เย็น
หุบเขาเมื่อกี้บ่มี
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
ออกมาข้างนอกมีลมค่ะเบิ่งพี่น้องมึงต้อง
สมัยก่อนนี่เย็นมาก เย็นมากนี่เย็นแบบ
ลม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 โอ้โหลมแรงค่ะลมแรง
เย็นแบบเป็นเป็นน้ำแข็งอะ
หนาวหนาวแบบหนาวเย็นเย็นแบบแบบทางเหนือบ้านเราเนาะ
ค้างอะแบบว่าค้างแหละ ตอนนี้มันมันมีแต่ภูเขาสูงๆเมื่อก่อน
หนาวไหมครับ
<laughs> ตรงนี้มีลมนะคะ มีลม
อะไรครับ อะไรฮัน อันนี้เป็นอันนี้ฮาลองบกครับ
ฮาลองบกฮาลองบก
ฮาลองบก
ฮาลองบก
มันเป็นบกมันไม่ได้เป็นทะเลไม่ไม่ใช่ทะเล
เวียดนาม ฮาลองบก
ฮาลอง
โอ้ใกล้จะถึง
เดี๋ยวนี้เชียงใหม่ไม่หนาวแล้ว
จะขึ้นฝั่งแล้วเหรอ
ไม่หนาวแล้วสมัยก่อนเนี่ย
สวย
ก็ ไปถึง ต้องมีกระถิ่น ต้องมี ฮาลองบก
ลงเรือแม่น้ำแดงพี่น้อง
แม่น้ำแดงฮาลองบก
ฮาลองบกใช่ไหม เวียดนาม อืม ดูดู เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะเรือ
เราหนีก็ไปดูหิมะตก รถตก แม่น้ำฮันเป็นแพะหมดเลยเกือบตายมาเมื่อวาน
คน รับมาเนี่ยส่วนมากเอาไวน์ไวน์มามาจากไทยมา
อืม
ก็แล้วก็ซื้อถ้าซื้อที่เนี่ย เขาส่วนมากเขาก็จะกินพวกไวน์ของ อ่าอเมริกา แล้วก็
ดูถ้ำนะพี่
ลงปู
อะไรนะไวน์ที่อิตาลีอิตาลีฝรั่งเศสก็มี นะ แต่ที่เวียดนามเนี่ยเยอะสุด
ไปไสก็ต้องใช้แรงงานคือกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ใช้แรงงานคือเราเราก็ใช้แรงงานคือกัน
อันนั้นคือคนพายเรือเขา
อือฮึ อือฮึ
เขาทำไมเขาหลบ อ๋อ
วันนี้ต้องขอบคุณลูกชายนะคะ น้องดุกดิกไกด์ของเราทริปนี้ น่ารักมาก
ไม่สกีรีสอร์ท ที่เกาหลีอะ
โอ้
หิมะมันตกจน
โอ้อยากไปเนี่ยเกาหลีไป
อื ม
ญี่ปุ่นเนี่ยอยากไปแบบช่วงหิมะ
อืม
นี่แหละไปนู่นนะ
เพราะว่าอยู่เวียดนามไม่มีหิมะไงครับ
เออ
อยากเห็นหิมะตั้งหลายห้าวันน่ะไปฝุ่น
<chuckles>
พี เอ็ม กรุงเทพอีกกลัว
มันมีเรื่องเล่าค่ะทุกคน <laughs>
<laughs>
นั่งเรือเป็นชั่วโมง แต่ว่าปวดเยี่ยวชิงช่อง สิไปลงไสล่ะพี่น้อง ลงน้ำก็บ่ได้ เข้าป่าก็บ่ได้ <chuckles> เพราะเรือ เรือเป็นแถว <laughs> จะลงข้างทางก็บังบ่มิดจ้า โอ๊ย พี่น้องเอ๊ย เออ ผู้ใดสิมาลงเรือนี่ต้องเข้าห้องน้ำห้องท่ามาให้เรียบร้อยเด้อ
แต่เพิ่นมาด้วย <chuckles>
อืม ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ใส่ Pampers ไว้เลยค่ะ อืม เพราะว่า ใช้เวลาเป็น สี่สิบ นาทีได้แล้วมั้งเนาะ เออ เผื่ออยากเข้าห้องน้ำมันไม่มีที่จอด จอดก็ต้อง <chuckles> ป่า ป่าก็บ่รู้ว่าสิลงไปจั่งใด มันเป็นน้ำ <laughs> มัน
เป็นหนามเลยนะทิ่ม
มันเป็นน้ำ เป็นน้ำโอ๊ย
ทิ่มทิ่ม
มันเป็นเรื่องเล่าให้เราต้องได้ ได้พูดพี่น้อง ไปไสก็ต้องมีเรื่องเล่า ทุก ๆ ที่ต้องมีเรื่องให้เล่านะคะ <chuckles> เออ
อะไรนะคำถามเนี่ยคืออะไร
คำถามคืออะไรนะ เวียดนาม
คำถาม
เกาหอยครับ
เกา <laughs> เกาหอย อย่าเว้าแรง อย่าเว้าแรง เกาหอย
นี่ก็ต้องคนนี้
เออ <chuckles> เกาหอยเด้อพี่น้อง
คนตีนั่งนั่น
บ่แม่นทะลึ่งเด้อ มัน มันเป็นการ มันเป็น เอ่อ ภาษาบ้านเขาเวียดนาม
ภาษาบ้านเขาจริงๆ
เออ เวียดนามบ้านเขาก็คือ เกาหอย ก็คือคำถาม
เออ
เออ ตกใจขึ้นรถทัวร์ เทิงรถบัสมา ไกด์ถามว่า "มีใครจะเกาหอยไหมครับ?" เออ <laughs> เราก็ตกใจ <laughs> ฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้นั่นน่ะ
อิหยังวะ <chuckles>
ไอ้นั่น
เกาหอยอะไรอะ <laughs>
ไอ้ต้นเก่าไอ้วะ
เอ อ สรุปว่า ไกด์บอกว่า "มีใครจะมีคำถามอะไรไหมครับ?" เออ
อืม
พี่น้องแปลพร้อม มันเป็นภาษาบ้านเขาเด้อ อืม อย่าเข้าใจผิด <chuckles> อืม
อืมจริง
สวัสดีบ้านเขาก็อะไรนะ จินจ่าวเหรอ
ชินจัง
จินจ่าว
จินจ่าว ตอน ตอนเช้าพี่น้องสวัสดี
กำเอิญกำเอิญแปลว่าขอบคุณน่ะ
กำเอิ้น
คุณครับ
กำเอิ้น กำเอิ้น
กำเอิญแปลว่าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง โอ๊ย เรียนรู้ภาษาเวียดนามวันละ สองคำ สามคำ
เมื่อก่อนมันมีมันมีมันมีคนเวียดนามนะไปไปทำไอ้นั่นไงไปทำงานที่แถวบ้านป้าแล้วรู้จักกันแล้วเขาก็สอนให้ป้าเวลาไปเที่ยวเวียดนามป้าพูดงี้นะจินเจ้าได้มาอีกคำหนึ่งแล้วเกา
อืม อื้อฮือ <laughs>
ได้สามคำ
อืม สามคำนะจ๊ะ อืม สวยงามพี่น้องเอ๊ย เบิ่งแหน่ ธรรมชาติบ้านเขานี่ โอ้ บ่มาก็บ่ได้เที่ยว บ่ได้พักสมองเนาะพี่น้องเนาะ
พี่จะเข้าห้องน้ำเหรอครับ
คันนู้นไม่ใช่คันนี้
มาแล้ว
<laughs> นึกว่าจะพาแวะข้างทางไง
ถามว่า
<chuckles> โอ๊ย เนาะพี่น้องเอ๊ย
ขึ้นได้ ขึ้นได้เหรอคะตรงนั้นมีแต่หนามทั้งนั้น
ไกด์เรา <laughs> อา <laughs>
อ๋อเยอะ
เอาละค่ะ เขาทำแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ำสุดท้ายแล้ว เราเข้ามาแล้วสามถ้ำแล้วนะคะ ถ้ำนี้ถ้ำที่สี่ถ้ำสุดท้ายเหรอใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ข้าม
ใกล้ถึงยัง
ไม่ใช่ยังไม่ถึง
ยัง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 ไม่ถึงโห
ยังไม่ถึง แล้วอีก
<laughs> เออ
เอาเรือไปชน
พี่น้อง
ขับเรือเก่งนะมันไม่ชนกัน
ว่าบ่หนาวหนาวเด้อพี่น้องได้เย็นอากาศเย็นเด้อค่ะ ลมพัดวีวี สวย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 
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเนาะ ถ้าเราไม่ตัดสินใจเราก็ไม่ได้มาอย่างนี้นะ โอ้
ทีไปนั่งผู้ใหญ่
ถึงซ้ายแล้วเหรอ
เข้าแล้วค่ะ เข้าแล้วเข้าแล้วถ้ำ
ทีหลังต้องไกด์ต้องบอกให้เขาใส่แพมเพิร์สมาด้วยเวลาไปไหนหลายๆชั่วโมง
ถ้ำที่สี่นะคะถ้ำสุดท้าย
บอกแล้ว
เมื่อกี้บอกแล้วครับ
เอา
เมื่อกี้บอกแล้ว
นี่ อันนี้ไกด์คนไทยเรานะคะ น่ารัก <laughs>
ไม่กล้า บางคนก็ไม่กล้าแล้ว
อืม เอาแล้ว
ว่า
ต้อง
นั่งนั่งนาน
นาน
สองชั่วโมง
ใช่
เฮ้ยเนี่ยเรานั่งเรือสองชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
เนี่ยนะ
ชั่วโมงแล้ว
เออ
สองชั่วโมงแล้วเนี่ย
แล้วนะครับ
โอ
เออ้ ก็ถึงได้ไปกินข้าวไง
อืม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 
รู้ป่ะ
พี่น้องบ่แม่นชั่วโมงบ่แม่นสี่สิบนาทีนะสองชั่วโมงค่ะนั่งเรือ ใครจะมาทริป เวียดนามเนาะล่องเรือนะคะ คือนั่งอยู่บนเรือเนี่ยสองชั่วโมงนะคะ
แต่มันสวยอะธรรมชาตินะ
เออแต่สวยนะแต่แต่แต่รู้สึกว่ามัน
มันเหมือน มันก็เลยไม่รู้สึก
อันนี้ปลานี้ปลาครับปลาครับปลาครับ
แป๊บเดียวเองนะสองชั่วโมงก็แป๊บเดียว
เอ๊ะได้ปลาคาร์ฟหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ
อะไรอ่ะ ว้ายมีปลาเนี่ยนะ ปลาใสมาก
เนี่ย เห็นปลาแล้วเนี่ย
อ่ามีบัว มีดอกบัวแดงคือบ้านเราเลยพี่น้อง <laughs> สวยงามตามท้องเรื่อง
มาแล้ว
รอดแล้วพี่น้องเอ้ยถ้ำที่สี่ถ้ำที่สี่แล้ว
แต่ก็ไม่ไม่ไม่เตี้ยเท่าไหร่นะหรือเตี้ย
เตี้ยอยู่นะไม่เตี้ยนะ
ไม่เตี้ยเท่าไหร่
ไม่ต้องก้มใช่ไหม
ไม่เตี้ยเราทำ
ก้มที่ต้องก้มต้องเคารพ
เออเขาทำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องเคารพ
โอ้เออ <laughs> แต่ลำนั้นเนี่ยจะไป
ต้องเราไว้ระวังลิง
<laughs> อยู่ข้างๆเออ เออ ก็เป็น unseen บ้านเขาพี่น้องเอ้ยก็สวยจริงๆนะ
ต้องก้ม
สวย
จ้ะ
คอยดูว่าไอ้ที่เป็น หินย้อยๆลงมาน่ะ ว่าเรือเราจะไปทางนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวดู
ก้มก้มก้มพี่น้องก้มก้ม
อันนี้ก่อน
เข้าเรือเข้าเรือ เข้าถ้ำเข้าถ้ำ
อ๋อ
สวยงาม สวยงาม ถ้าฝนตกน้ำขึ้นก็เข้าไม่ได้เนาะ เรือก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันสูงมันก็จะไปชนกับเอ่อ โขดก้อนหิน หินย้อย ย้อยลงมานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาพี่น้องมาเด้อมื้ออื่นสิได้กินไวน์พร้อม ที่มานี่บ่แม่นหยังเดะ <laughs> มากินไวน์ <laughs> นี่อย่าเผลออย่าเผลออย่าเผลอนะใกล้หัวเราเลย
ยังยังก่อนยัง
สวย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 งามสวยงาม
ยังก่อน แต่ระวังหัวเด้อ
จ้า นี่พี่น้องเอ้ยคันบ่ตัดสินใจมาก็บ่ได้พักผ่อนก็อยู่แต่ในสวนอยู่นั่นล่ะ
มันมันเคยมีคนชนบ้างไหม
เออ บ้านนอกบ้านนอกมาเที่ยวจ้ะพี่น้อง
เพราะว่า
เขาระวังอะเนาะ
อื ม
พายเรือยังไงครับ
ระวังระวังระวังหินจ้ะระวังหิน หินยอกหินย้อย
ซ้ายโผล่แล้วโผล่แล้วนี่ไง
โผล่แล้วถ้ำนี้โอ
ถึงวัดแล้วไงเขาเข้าน้ำได้อยู่
้ แต่เข้าถ้ำไม่มีกลิ่นอับนะคะทุกคนบ่มีกลิ่นอับเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเราถ้ำมันก็สิมีกลิ่นอับแม่นบ่อันนี้บ่มีกลิ่นอับเดะ
อ้าวไม่ใช่วัดที่เราเจอตะกี้เหรอ
ไม่ใช่จ้ะคุณพี่น้ำมันคนละสาย
เอาอันนี้วัดมีอีกวัดหนึ่งเหรอ
<laughs> กว้างใหญ่ไพศาลสาธุโอ้ยธรรมชาติสวยงามพี่น้องเบิ่งเด้
อืมมีอีกวัดหนึ่ง
รอดพ้นจากถ้ำปากถ้ำมาแล้ว
Lên sau lại phải xuống chỗ nào chị?
Lên lên đây rồi sang bến bên kia xuống.
อืม
Cả đoàn có lên không hay là mỗi phần kia thôi để
Thuyền kia
เจอแล
có thể là thuyền kia
้ววัดไหนจะเข้า
อะไรครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมต้องลง เพราะว่าต้องลงฝั่งนี้แล้วก็ขึ้นเรืออีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช่ครับ
เอาแล้วขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
เอาละค่ะทุกคน เราขึ้นมาจอดเรือแวะนะคะเอ่อเขาของน้ำพี่น้องก็จะพามาชมวัด วัดของเขานะคะ ก็คือน่าอยู่มาก มาไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องเด้ออืมไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเด้อพี่น้อง วัดเขา เป็นวัดที่แบบเก่าแก่โบราณนะคะพี่น้อง สวยงาม อีกหนึ่ง ที่สักการะ ที่เราลอดปากถ้ำนั้นมาแล้วนะคะทุกคน เราผ่านมาจุดนั้นนะคะ แล้วเราจะไปข้างหน้าต่อ
ไปหาหวยแล้วมั้ง อยู่ในที่แกเป็นคนนั้นนะ
ปากถ้ำนิดเดียวเลยมองไปเห็น
ทำฟันนะ เออทำสี่ทุ่มแล้วสามประช้านะ ไอ้ แล้วป่าช้าอันนั้นเฮี้ยนสุด อิสลามเพราะว่าเขาตายแล้วฝังเลยเขาไม่ นอกวันหนึ่งนะเขาตายปุ๊บฝังเลย เออเขาไม่เผาอย่างบ้านเรามันบ้านเราไม่น่ากลัวเผา
เหมือนกัน
ฝังเลย เผาฝังเลย กินเยอะน้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะไม่ลง แล้วเราก็อดไม่ได้เราก็กินเยอะอันไหนอร่อยเราก็กิน
คนจะขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งแล้วค่ะขึ้นฝั่งแล้วทุกคน เพิ่นก็แรงงานเพิ่นก็คือกันพี่น้องคือบ้านเรานี่ล่ะอ่าใช้แรงงานหาเงินคือกัน แต่ก็กว่าสิได้เนาะสิได้เงินแต่ละบาทมันก็ยากลำบากคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าอยู่ประเทศใดคือกัน
ดูน้ำใครอ่ะ ดูน้ำไปไหนไกลนะไม่ดูดอะไรอ่ะ
เออผู้หญิงผู้ชายเพิ่นก็
ฮะท่ออะไรอ่ะ เนี่ย ดูดูตรงไหนตรงไหน
หางานหาเงินคือกันพี่น้อง
ฝั่งนู้นเลยมั้ง เออ อยู่ที่เขายังไม่ขึ้น
แต่ละพื้นที่จังหวัดเพิ่นก็ มีเอ่อวัฒนธรรมของเพิ่น
ทางไปตรงนี้
สไตล์คล้ายๆบ้านเราก็คือจังหวัดนั้นก็มีอันนี้จังหวัดนี้มีอันนั้นจั่งซี้นะ
เออ ไปทางเข้าแล้วนะ
เนาะบ้านเราภูกระดึงก็เป็นหาบกระเป๋าขึ้นภูจั่งซี้อันนี้เพิ่นก็พายเรือ พานักท่องเที่ยว
ป้าเรียนหนังสือ ป้าเรียนหนังสือ
ล่องแม่น้ำนะคะโอ้ยเข้าถ้ำสามถ้ำสี่ถ้ำ
ป้าทำงาน นั่งรถห้าต่อ ไปทำงาน
พี่น้องเอ้ย
แล้วไปเย็นซอย เย็นซอยนะกรุงเทพ
อ่า
ที่ปีห้าสอง
คลิปนี้ล่องเรือล่องเรือแม่น้ำนะคะ
ไป นู่นไปไม่เคยทำงานเลยแล้วก็ค่อยมาค่อยไต่มาทีละน้อยละน้อย
ฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสวนแตน
จนวันนี้
Channel ด้วยนะพี่น้องเด้อเอาไว้คลิปหน้าสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงภูเพิ่นว่าหนาวกว่านี้พะนะ
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เรามีแต่ที่เรา ไม่มีหนังสือ ไม่มีอะไรทั้งนั้น
อันนี้ก็หนาวอยู่ใส่เสื้อกันหนาวอย่างหนานะคะพี่น้องลมเย็น
มีทุกอย่างบ้านสวนมีของมี
แต่หนาวแบบว่าหนาวแบบสดชื่นนะคะหายใจเข้าปอดด้วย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 แบบสบายค่ะ
ที่บ้าน มี ที่บ้านมี ที่บ้าน เป็น
ฝากพี่น้องไว้ในเด้อสำหรับทริปนี้ค่ะ
รถไฟ แต่มีรถมากไปหกคัน
ทริปล่องเรือ
หกคันคนละคันนะ เราอยากไปไหนก็ไปเดินเดินไปตรงนั้น
เวียดนามนะคะสองชั่วโมงกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านสวนแตน Channel เด้อค่ะเด้อพี่น้อง
มารอกันรำคาญ อันนี้ก็ไปนู้นอันนี้ก็ไปทางนู้นก็มานั่งรอไม่ได้ก็ตั้งรอไป
เอาไว้พ้อทริปหน้าทริปใหม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ขับเป็นผู้ทุกคนสร้างสอนลูกก็ขับ